สวัสดีครับ ผมนายกิติวัฒน์อุดมเดชาเวชนักศึกษาหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตสาธารณสุขชุมชน ชั้นปีที่ 2 วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เราจะมาสาธิตการล้างตา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาการปฐมพยาบาลครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ในการล้างตานะครับ ก็จะมี 1 นะครับ normal saline ครับ 2 ชามรูปไต 3 จะเป็นผ้ายางกันเปื้อน 4 สำลีและก๊อซ 5 ถุงมือและ 6 ไซลิงครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติวัฒน์อุดมเดชาเวชนักศึกษาหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตสาธารณสุขชุมชน ผู้ป่วยชื่ออะไรครับ
สุภารักษ์ แพสุพัฒน์ค่ะ
ครับ วันนี้จะมาทำการล้างตาให้นะครับ ขออนุญาตเอาหมอนออกนะครับ
ค่ะ
ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการรองผ้ายางนะครับ แล้วก็การจัดท่าผู้ป่วยครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการล้างตานะครับ โดยใช้ชามรูปไตนะครับ วางที่ด้านข้างของผู้ป่วยนะครับ รบกวนผู้ป่วยช่วยจับชามรูปไตไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมเซตล้างตานะครับ โดยขั้นแรกนะครับใช้สำลีนะครับ ชุบ normal saline นะครับ เช็ดจากหัวตานะครับ ไปยังหางตานะครับ แล้วก็ใช้สลิงนะครับ ฉีดล้างบริเวณที่ดวงตานะครับ ก็ใช้สำลีนะครับ ชุบ normal saline นะครับ เช็ดจากหัวตาไปยังหางตาเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็ล้างตาอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้สำลีนะครับ ชุบ normal saline นะครับ เช็ดจากหัวตาไปยังหางตา ใช้สำลีแห้งนะครับซับบริเวณดวงตาให้แห้งนะครับ ครับ ล้างตาเสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการล้างตานะครับ ก็คือ ขจัดสิ่งแปลกปลอมนะครับ ที่อยู่ในตาแล้วก็ เป็นการลดการระคายเคืองของดวงตานะครับสำหรับขั้นตอนการล้างตาก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ